เอาไอ้หมู เอา โอ้ยนี่ก็ส่องอยู่นั่นแหละ ไว้มาถ่ายกล้องเอา ดูไม่ฟังเลยว่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ่ายใบเดิม
เอาแล้วเว้ยเซ็กซี่ใหญ่แล้วเว้ย
แม่มันโอ้ย เอาดีโอเหรอ
อืม
วันนี้มาดูดอกไม้
ตื่นสายใช่ไหม
แต่ว่าคนสวยกว่าดอกไม้นะคะ
<laughs> วันนี้ปล่อยให้มันรอตั้งแต่เช้าเลยเว้ย
พอดีว่าตื่นสายนาฬิกาไม่ปลุก
แผนกเลี้ยงเด็กครับ
แผนกเลี้ยงเด็กซูเฟย ซูเฟยยังยังเฮ้ย ดูแม่มันนะไม่สนลูกมันเลยดูดูดู
มันไม่สนละมันปล่อยละ
ถ่ายรูปนั่นแหละ บอกให้พ่อเลี้ยงชั่วคราว
วันนี้ขอเป็น ผู้เลี้ยงเด็กแล้วกันพี่เลี้ยงเด็ก
นี่นะคะวิวดอกไม้ สวยมาก แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เปิดอีกด้านหนึ่ง คนก็ทยอยทยอยกันเข้ามาละ โอเคป่ะ